กราบเรียนนายกอบชัย โพธินาแทน ผู้อำนวยการโรงเรียนโสมวิทยาคม ประธานในพิธีที่เคารพ ดิฉัน นางสาวกัญญานามวงศ์ในนามของตัวแทนกลุ่มแกนนำหัวเสือ Academy ฝ่ายจัดการอบรม ตลอดจนผู้เข้ารับการอบรมทุกคน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีการเปิดการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาความสามารถด้านกีฬาฟุตซอล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิษฐาใจมนนะคะ เป็นหัวหน้าแกนนำกลุ่มหัวเสือ Academy ค่ะ ในโครงการเยาวชนรุ่นใหม่เล่นกีฬาสร้างสรรค์ห่างไกลแอลกอฮอล์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทำการสัมภาษณ์วิทยากรที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านกีฬาฟุตซอลในวันนี้กันค่ะ
ตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ ก็จะมี การยืดกล้ามเนื้อนะครับ และการเตรียมกล้ามเนื้อนะครับ และการเตรียมระบบหายใจนะครับ ในการเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับ แล้วก็ อย่างที่2นะครับ เรื่องรูปแบบในการ เคลื่อนที่นะครับ หรือ special ในการ เคลื่อนที่ในการเล่นกีฬาฟุตซอลครับ แล้วก็จะเป็นตอนบ่ายก็จะเป็นการ ขึ้นเกมนะครับ การเซตเกมนะครับ ในการเล่นฟุตซอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมรับและ เกมรุกนะครับ ในวันนี้ครับ
วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ คนที่เข้าอบรมกันวันนี้นะครับ กำลังฝึกสอนอบรม การรับส่งประตูนะครับ ซึ่งควรรับลูกยังไงให้ถูกต้องนะครับ เรามาทำ
ปัจจุบันก็เป็นผู้ฝึกสอน กีฬาฟุตซอลของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในทั้งรุ่นของเยาวชนและก็รุ่นของ ประชาชนนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษเราให้เยาวชนรุ่นใหม่นะครับ ห่างไกลยาเสพติดนะครับ และก็ อบายมุขต่างๆ และก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ในการจัดอบรมครั้งนี้ก็ เน้นในเรื่องของ ภาคปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่นะครับให้นักเรียนที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้สามารถนำไปใช้ได้จริง ปฏิบัติจริง ในการเล่นกีฬานักเรียนนักศึกษา อยากให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้เล่นฟุตซอลได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ
ค่ะ แล้วเมื่อจบโครงการนี้ไปนะคะ เด็กๆ และเยาวชนที่เข้าร่วมในการจัดกิจกรรมอบรมในครั้งนี้นะคะ จะสามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงไหมคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับการเล่นกีฬานะครับ เบื้องต้น เราก็จะต้องมีความเป็นระเบียบวินัยก่อน การใช้ชีวิต ก็จะมีระเบียบวินัยตามมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเรียนนะครับ ระเบียบวินัยรวมไปถึงที่บ้านด้วยนะครับ ก็จะส่งผลให้นักกีฬาเราได้ประโยชน์ในตรงนี้นะครับ
สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้นะครับ กลุ่มหัวเสือ Academy นะครับโครงการเยาวชนรุ่นใหม่นะครับเล่นกีฬาสร้างสรรค์นะครับห่างไกลแอลกอฮอล์นะครับได้จัดขึ้นมาก็คือ1นะครับเพื่อให้เยาวชนแกนนำของเรานะครับและก็นักเรียนเยาวชนของตำบลหัวเสือนะครับมีการได้ออกกำลังกายนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนะครับใช้การเล่นกีฬานะครับ เพื่อเป็นกระบวนการนำไปสู่นะครับการป้องกันนักดื่มหน้าใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ห่างไกลจากสารเสพติดนะครับ